เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะพร้อมด้วยมหาวิทยาลัยสู่ตำบล วิทยสถานสังคมศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทยหรือธัชชา และมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ร่วมกันจัดงานเปิดตัวโครงการนะคะไทยทะยานภายใต้แนวความคิด ทะยานให้สร้างสรรค์ปั้นไทยด้วยมือ GEN Z เชิญชวนคนรุ่นใหม่นะคะนักเรียนนักศึกษาระดับปริญญาตรีผนึกไอเดีย ร่วมนำภูมิปัญญาไทยไปสู่ระดับโลก พร้อมเพิ่มมูลค่ามรดกทางวัฒนธรรมไทย ด้วยแนวความคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์โดยมีรองศาสตราจารย์พิเศษ ดรดวงฤทธิ์ เบญจธิกุลชัยรุ่งเรือง เลขานุการรัฐมนตรีว่าการและโฆษกกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยรองศาสตราจารย์ดรชุติการศรีวิบูลย์นะคะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเข้าร่วมงาน และสำหรับน้องๆนักศึกษาที่สนใจนะคะ สามารถร่วมส่งผลงานเข้าร่วมประกวดได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือจะติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ ของไทยทะยานได้เลยนะคะ